สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะ หลังจากที่ตะกี้นี่ผม ได้แวะ จุดชมวิวที่ผาแดงครับ ตรงร้านตากาแฟ ที่เป้าหมายผมก็คือขึ้นมาที่บ้านป่าเมี่ยงเพื่อจะมาร่วมกิจกรรม วันตรุษจีนนะฮะ ตอนนี้ผมมาถึงป่าเมี่ยงเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ จุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวที่ผมเคยพาท่านผู้ชมมาดูประมาณ สองถึงสาม ครั้งแล้วนะ ถ้าใครติดตามช่อง YouTube G-Folk Sport นะเป็นจุดชมวิวแห่งจุดหนึ่งที่อันมีทิวทัศน์สวยงามนะ แต่ปัจจุบันนี้มันอาจจะทรุดโทรมลงไปสักหน่อย แต่ดูท่าทางแล้วจะมีการ พยายามปรับปรุงขึ้นมาอยู่นะ คิดว่าเดี๋ยวแหมสักหน่อยคงจะเป็นแหมจุดหนึ่งที่ นักท่องเที่ยวสามารถมาถ่ายรูปวิวได้นะ ผมมาถึงก่อนเวลาครับกิจกรรมตะกี้ผมสอบถามจากเจ้าบ้านแล้ว น่าจะเริ่มกันประมาณสักเก้าโมงครึ่งสิบโมงเลยนะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมก็มาถึง ก่อนเวลาก็เลยขอ พาท่านผู้ชมมาเดินแอวก่อนนะฮะ ซึ่งจุดที่ผมยืนนี่นะฮะ ถ้าไผมาอยู่จุดนี้แล้วนี่ฮะจะได้เห็น ผาแดงอย่างชัดเจนเลยนะแต่ตอนนี้มันมีหมอกอยู่นะก็เป็นบรรยากาศแหมฟิวหนึ่งสวยงามมากครับ นี่ฮะ เป็นหมอกปกคลุมที่ผาแดงนะ แหมจุดหนึ่งที่สามารถมองเห็นผาแดงแล้วสวยงามนะนอกเหนือจากจุดที่ใกล้ที่สุดคือร้านตากาแฟ ที่ผาแดงก็มาอยู่ที่ป่าเมี่ยงนี่ก็เป็นแหมจุดหนึ่งที่ได้หันครับตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงเกือบเกินแล้วนะฮะแปดโมงสามนาที อ่า แล้วก็ตรงนี้ถ้าเรามอง ดู ไปด้านล่างจะเห็นหนองเล็งซ้ายอยู่นะฮะหนองเล็งซ้าย ถึงแม้ว่าจะได้ หันบัดเต็ม พื้นที่เหมือนที่อยู่ผาแดง แต่กะนี่ฮะ สามารถมองเห็นได้อยู่ ผมซูมไปนี่อาจจะเห็นบ่ค่อยชัดแต่ได้นะ มันมีหมอกอยู่ อ่า เดี๋ยวถ้ามันแสงสว่างตอนกลางวันนักกว่านี้มันน้อยนี่จะเห็นหนองเล็งซ้ายชัดกว่านี้ครับ ส่วนด้านล่างตรงนี้เขาก็เป็น ไร่สวนของอันเจ้าบ้านนะฮะ จะเห็นสังเกตว่ามีเส้นทาง ที่เจ้าบ้านใจขี่มอเตอร์ไซค์ลงไป อันนี้ก็เป็นเส้นทางแห่งเส้นทางหนึ่งที่น่าสนใจทำเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติได้นะ ในช่วงหน้า ผลไม้ นะมันจะมีการปลูกผลไม้ แต่ป่าเมี่ยงเพิ่นจะปลูกลิ้นจี่นี่ปลูกไว้เพื่อเลี้ยงขังนะฮะ เพราะฉะนั้นผมไม่แน่ใจว่าบริเวณนี้เพิ่นจะปลูกพืชผักอย่างพอง แต่ถ้า เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติไร่สวน แปลง เขาเรียกว่าพืชผลไม้ของเจ้าบ้านได้ ผมคิดว่าน่าจะทำเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติได้ อ่า นี่ฮะ วิวสวยงามมากครับ และตีสะดุดตาผมคือต้นนี้ครับ ดอกมันสีสวย ผมไม่แน่ใจว่ามันคือต้นอะไรอย่างดอกสีส้มๆนี่นะฮะ สวยงามครับ นี่ฮะ โอ้ถ้ามีจำนวนหลายๆต้นนี่จะเป็นต้นที่ สวยงามมาก เดี๋ยวต้องไปสอบถามผู้รู้ สีส้มๆนี่ ถ้าใครฮู้ก็ คอมเมนต์มาบอกกันจิ้มนะฮะ ในช่อง YouTube ผมนะฮะ นั่นแหละครับ ผมมาเริ่มจุดเริ่มต้นตัดนี้นะฮะ อ่า นี่คือสภาพที่มันปัจจุบันอาจจะ ผุลงไปน้อยนะฮะ เดินต้องระมัดระวังนิดนึง จุดนี้ฮะน่าสนใจครับ เคยทำเป็นจุดชมวิวแล้ว แล้วก็ตอนนี้มันทรุดโทรมลงไป แล้วก็ตรงนี้จะมีการ ปลูกต้นชาด้วยนะฮะ นี่คือชา ตีเก็บ ชาอัดสำครับ ตีเก็บยอดมันไว้สำหรับการทำชา ใบชาชงนั่นเองครับ นี่ฮะ ตอนนี้ใบยอดมันแก่อยู่ ในการเก็บนี่ นี่เราจะเก็บยอดแบบนี้ครับ นี่เลยครับ นี่ยอดใบชา สามใบแรก เนี่ย นี่ฮะ ชาป่าเมี่ยงนี่ อร่อยสุดยอดหอมครับแล้วก็มีเทคนิคการคั่ว การต้ม เฉพาะ เป็นแบบท้องถิ่นเลยครับพื้นบ้านใครสนใจที่อยากจะมาชิมชาป่าเมี่ยงก็ขอเชิญได้นะฮะมาแอลมาพอวิธีการเก็บการนวดชาแล้วก็การคั่วชาตากชา เนี่ยฮะ หอม แล้วก็ซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้านไปกินผมคิดว่า เป็นแฮมหึงไฮไลท์นะฮะ แล้วก็อัน ฉายาของหมู่บ้านป่าเมี่ยงนะฮะเป็นว่าเป็นดินแดนที่บ่ยอมหมุนตามกาลเวลานะฮะ ซึ่ง อัตลักษณ์ของป่าเมี่ยงถ้าไขมาแอลอำเภอแม่ใจถ้าท่านได้สัมผัสบรรยากาศตีปังปุเลาะแล้วก็ผาแดงนะฮะ แล้วมาสัมผัสบรรยากาศตีป่าเมี่ยงจะเห็นความแตกต่างได้อย่างชัดเจนนะฮะในเรื่องของอัตลักษณ์ที่ เป็นแบบฉบับดั้งเดิมของ พื้นเมืองชาวเขาเลยเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า มันมีอัตลักษณ์แบบไหนครับ นอกเหนือจากวิวธรรมชาตินะฮะที่เป็นธรรมชาติแบบนี้นะฮะ ฝั่งนู่นถ้ามองไปจะเห็นเป็นโฮมสเตย์แล้วก็ร้านอาหารวิวดอยนะฮะที่ผมเคยป้ามวยแม่มานั่งกินข้าวตะทันแล้วนะฮะ อ่าอันนี้เป็นสถานที่ที่รองรับนักท่องเที่ยวในเรื่องของการกิน อัตลักษณ์ของที่นี่นะครับผมประทับใจในเรื่องของเอ่อการสร้างบ้านด้วยวิธี เอ่อดั้งเดิมเลยเป็นไม้ไผ่นะฮะมันอาจจะดูแบบแข็งแรงต่อใดนะฮะแต่ใจวัสดุติงหาง่ายแล้วก็สามารถ สร้างขึ้นมาได้ง่ายนะฮะ และนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่อัน ได้ฉายาว่าเป็นดินแดนไม่ยอมหมุนตามกาลเวลานะฮะ ได้ยินเสียงประทัดละนะ คงจะมีการเตรียมตัวที่จะ ประกอบพิธี แต่ว่านี่มีการไหว้เจ้านะฮะไหว้บรรพบุรุษกันไปข้างหนึ่งแล้ววันนี้จะไหว้ ทำพิธีกันที่บ้านปะหลวงนะเป็นปะหลวงบู้นะฮะ อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตป้าท่านผู้ชมเดินแอล สักน้อยนะฮะนี่คือบรรยากาศของ หมู่บ้านป่าเมี่ยง แล้วก็มีหลายคำถามที่ผมสังเกตดูแล้วก็อยากจะ เอาไปถามอันปะหลวงนะฮะ ว่า เอ่อ เปิ่น มีจุดประสงค์อะไรอย่างอย่างเช่นนะฮะ อันนี้ เป็นบ้านที่แปลงนะเนี่ยที่ผมสงสัยคือ ไอ้ต้นสน สนเกี้ยนี่แหละ สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับ แม่ครับผมขอถามอย่างน้อยไอ้ต้นสนเนี่ยครับที่เปิ้นเอาปักเนี่ยครับเปิ้น ปลูกไว้หรือว่าเปิ้นเอามาปักไว้แปลงอย่างครับนี่
ไหน
เนี่ยต้นเนี่ยครับ
อ๋อเนี่ย อันนี้ปูแล้วก็เต้นละอ่ะ เต้นละน่ะ
อ๋อ เต้นรอบ
这这个走吧，
<laughs>
走，
สวัสดีครับ
这个我搞过来了。
<laughs> ขอความหู้น้อยแล้วครับอันนี้เปิ่นเปิ่นเอาปักไว้อย่างเงี้ยครับนี่นี่ตัดกิ่งมาปักมันได้ไหมครับ
ครับ
嗯
อันนี้ขอจะเอาเอาไว้เต้นนะครับ
อ่า
嗯，
เออเป็นเป็นพิธี
ครับเป็นพิธีครับผม
เอ่อเต้นบ้านไข่บ้านมันครับว่าจะได้หรือว่าเป็นเป็นเป็นรวมกลุ่มกันมาเต้น
ลงภูมิมาเต้นครับผมลงภูมิมาเต้นครับ
你知道吗？
มันเป็นประเพณีอะครับ
อ๋อ ครับคือผมหันปักอยู่หลายบ้านเลย
ครับกูบ้านเลยครับ
อ๋อคือเต้นบ้านนี่เสร็จก็วนไปบ้านอื่นเหรอครับ
ครับผม
อ๋อ
วันนี้วันนี้เต็มบ้านปลวน่ะ
วันนี้เต้นบ้านพ่อหลวง
อืม
ครับ
เจ้าวันนี้เต้นบ้านประหลวงเจ้า
อ๋อ
แล้วก็วันผูกน่าจะเต้นบ้านผู้ช่วยเจ้า
วันพุธเต้นบ้านผู้ช่วยอ๋อแล้วกับบ้านบ้านเฮาแล้วครับต้องเปิ่นจะมาเต้นกันแต่นี่ก็
อ๋อขอเต้นแค่คืนเดียวครับผมเต้นรอบหมู่บ้านเนี่ยครับ
อ๋อ อ๋อเต้นเต้นของเราหมู่บ้านคืนเดียว
ว่า ว่าแต่เยอะ嘛。
คืนแรกเจ้าคืนแรกเต้นรอบหมู่บ้านแล้วก็คืนที่สองก็วันที่สิบก็มาเต้นเอ่อ บ้าน
ปะหลวง
ไม่ใช่เจ้าบ้านปูจานเจ้า
อ๋อผู้จาน
บ้านปูจานเสร็จปุ๊บแล้วก็บ้านประหลวงประหลวงเสร็จปุ๊บก็บ้านผู้ช่วยเจ้า
อ๋อครับ อ๋อเข้าใจแล้วฮะอันนี้คือวันแรกนี่เต้น รอบหมู่บ้านเลย
เจ้า
อ๋ออันนี้ครับ
อันนี้คือเลี้ยงคือเลี้ยงเลย
คืนเดียวนะครับเต้น
เออวันน่ะ
ไหลเต้นวนไป
วันน่ะ ตัวจีหมอแล้วว่าสุดท้ายแดงแถ
ครับ
อืมกูบ้านนะ
ครับ
อืมอืม
อืม
อืมมีมี你说มีเหตุกี่อ่ะ
ครับอันนี้เป็นปลาเมี่ยงนี่จะเป็นเผาลีซอลีซู
เออ你说นะ
อ่าลีซอนะครับเนาะอ๋อบ่เหมือนกับผาแดงกับปลาเมี่ยงเอ้ยผาแดงกับปังปุเลาะเนาะ
你说เออ
เปิ่นเปิ่นมิเมี่ยนเผาเมี่ยน
อันนี้ปะปะเมียนนึงอ่ะ
ปลาเมี่ยงนี่จะเป็น
อืมอันนี้ปะเมียนเนี่ย
ลีซูลีซอ
เออ你说
ครับ
ปะเมียน你说
ครับ
不能怕点呢，尿了不能
อ่าเง่าหรือ
把不那个尿，
เง่าหรือเมี่ยนนั่นเองนะครับเนาะอ่าครับ
嗯嗯嗯
ขอบคุณครับอ่าได้ความรู้ละอ่า อันนี้เป็นต้นสนเกี้ยนะฮะตะ
嗯。
โอเคขอบคุณจันนะครับเดี๋ยวไปเต้นปุ่นแหละ
เจ้าเดี๋ยวไปเต้นบ้านประหลวงเจ้า
ครับ ครับเดี๋ยวป้ากันครับผมอ่า นี่ครับ นี่อัตลักษณ์ของที่นี่เลยครับต้องเป็นผามไม้ไผ่แบบนี้เลย ห้อมเป็นกำแพงนะฮะนี่คือถ้าไขมาแอลที่นี่นะครับจะได้เห็นการปลูกสร้างบ้าน แบบดั้งเดิมครับ แล้วก็ต้นสนเกี้ยที่ผมสังเกตที่เปิ้นปักอยู่ก็ ใจทำพิธีนะฮะ ไว้เจ้าไว้บรรพบุรุษเต้นรอบ อ๋อข้อมูลที่ผมได้มาก็คือ วันแรกจะเป็นการเต้นรอบหมู่บ้านหมดหมู่บ้านเลยนะฮะ ถ้าบ้านไหนปักต้นสนเกี้ยไว้นะก็คือมาเต้นรอบกันแล้วก็ เอ่อ วันที่สองจะมาเต้น บ้านปู่ย่า บ้านปู่ย่าผมหันละหลังมีอยู่หลังหนึ่งครับ ที่อันจะบ้านห้องมาเป็นบ้านปู่ย่า แล้วก็หลังจากนั้นวันที่สาม สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ วันที่สามก็มาเต้นบ้านปะหลวง แล้วก็ถัดจากนั้นก็จะเป็นบ้านผู้ช่วยนะฮะอันนี้เป็นเป็นพิธีกรรมที่ไว้ อ่าสวัสดีปีใหม่ตรุษจีนกัน นี่ฮะโอ้โห บรรยากาศสุดๆเลยครับมีหมอก วันนี้อากาศหนาวกว่าปกติตัวเอง อ่าเดี๋ยวสักกำพิธีกรรมก็คงจะจัดไว้ตี ไปเต้น รอบ อ่าต้นสนสามใบหรือสนเกี้ย หน้าบ้านปะหลวงนะฮะ นี่ครับ และที่ผมประทับใจ มากที่สุดก็น่าจะเป็นบ้านหลัง นี่นะฮะ มันสวยงามครับในความรู้สึกผมผมคิดว่ามันเป็นบ้านหลังที่สวยงาม มีหลายหลังนะที่สวยๆแล้วก็มีการสร้างที่มีเอกลักษณ์ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆครับ มีหลายแบบมาก นะฮะ หมู่บ้านในป่าเมียงนี่เสน่ห์ของมันคือตรงนี้ครับ ดินแดนที่บ่ยอมหมุนตามกาลเวลา ฟิวจะแตกต่างจากผาแดงกับปังปุเลาะเยอะเลยฮะปังปุเลาะกับผาแดงนี่จะมีความสะดวกสบายนะฮะ มีความคล้ายคลึงกับสังคมเมือง มากนะแต่ถ้าใกล้เคียงกับ สังคมของเจ้าเขาแต้ๆนี่ ต้องยกคือป่าเมียงครับ อะไรอย่างหลายๆอย่างที่เคยหันในสมัยละอ่อน แต่อยู่บ้านเฮาตั้งลุ่มบ่หันแล้วก็มาหันตั้งบนเพละ ยังหัวไม่นะฮะ ไม่ฮี่ ไม่หัว ตั้งบนนี้ยังหันอยู่นะฮะ นี่ครับ อ่านี่ฮะยังการล้อมหัวด้วยไม้ไผ่แบบนี้ฮะ ตีตะแกรงแบบนี้ ก็ยังมีหันอยู่นะฮะ <laughs> สวัสดีปีใหม่ครับ <laughs> นี่ฮะแล้วก็มีต้นสนเกี้ยอยู่นะฮะ แล้วที่ผมสังเกตมันจะมีการจุดธูปแล้วก็มีการแขวนห่อเข้าอย่างสักอย่างตัวนะฮะ นี่ฮะอันนี้คือการใจ ไม้ไผ่มาสานเป็น หัวนะฮะนี่นี่ฮะ แล้วก็นี่ตีตี สังเกตแล้วดูสุดยอดแถมอย่างหนึ่งคือการนำหินมาเลี้ยง เพื่อ สร้างระดับ ในการทำถมดินให้ดินมัน เรียบขนานกับปืนนะโดยการนำหินมาเลี้ยงเนี่ยเป็นจั่นๆแบบนี้ครับ นี่เลยครับโอ้สุดยอดเลย อ่าเนี่ย การสร้าง เป็นอัตลักษณ์ของป่าเมี่ยงเลยครับผมคิดว่าใครชอบแนวอนุรักษ์นะ ขออนุญาตเดินขึ้นมาทางนี้สักหน่อย เนี่ย แนะนำเลยครับเนี่ยป่าเมี่ยงครับบรรยากาศแบบ ธรรมชาติสุดๆผาแดงก็เริ่มหันชัดละ แล้วก็นี่บ้านหลังนี้นี่ผมชอบแหมอย่างหนึ่งคือ มีการนำเอาดิน มาพอกนะฮะ ดินมาพอกเป็นกำแพงเนี่ย
这个多么远的嘛？
นี่เลยครับโอ้สุดยอด นี่ก็เป็นแหมหลังหนึ่งที่ผมประทับใจแล้วครับสุดยอดเลย แล้วก็ที่ผมว่าสมัยตะก้อนผมเคยหันและตั้งกลุ่มบ่เคยหันแล้วก็นี่คือ การปลูกต้นดอกไม้เป็นหัวนั่นคือดอกชบาครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
我在记录嘛，没讲那天没，嗯。
<laughs> นี่ นี่ครับ
那你我
ดอกชบาเป็นหัวแบบนี้ครับ โอ้พอมาหันแล้วนึกถึงสมัยละอ่อนเลย ตั้งบนนี่กำลังอู้กันอยู่นะฮะ นี่ครับบ้านหลังนี้นะครับที่ผมว่าโอ้โหมัน เป็นบ้านตีโดดเด่นในสายตาผมมากมัน